ป้าป่าพามูวันนี้เราตั้งใจจะพาไปมูกันที่วัดภูเขาทองครับ แต่อยู่ๆปิดเฉยเลย ไปมูเรื่องอะไรอะเหรอ ตามไปดูกันเลยครับ มีหลายคนถามว่าวัดภูเขาทองนะครับ หรือ Wat Saket นะครับ จอดที่ไหนผมเลือกที่จะไปจอดที่สยาม เพราะแถวนั้นผมงงถนนมากครับ แล้วเขาบอกว่าหลังจาก3 โมงนะ ก็คือแบบเหมือนไม่เปิด ให้จอดในวัด ผมก็เลยเรียกแท็กซี่จากสยามไปครับนะเราคุ้นเคยกันหน่อย จากสยามนั่งไปที่วัดนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณแบบไม่นานนัก แล้วก็ ประมาณ 65 บาทครับ แต่พอไปถึง วันนี้เขาปิดครับ สาเหตุที่เรามาที่นี่ เพราะว่าเราไปเจอจาก ท่านท่านหนึ่งนะครับ ทำช่อง YouTube แล้วบอกว่า ถ้าใครอยากจะซื้อบ้าน หรือใครอยากจะขายบ้านขายคอนโด ให้มาขอที่นี่ครับ เอาโฉนดมาขอที่นี่
พอเห็นป้ายว่าปิดผมก็เลยขอตรงนี้เลยครับ ขอจากข้างล่างนี่แหละครับ โดยที่ถือสำเนาทะเบียนบ้านเนาะแล้วก็ขอตรงนี้เลยครับ ขากลับครับ อย่างที่รู้ก็คือแท็กซี่หายากนะ วันนี้ tourist ที่มาก็หลายคน เพราะฉะนั้นก็เราก็เลยต้องกลับด้วยตุกๆ แต่ว่าอย่างที่รู้นะ <laughs> ตุกๆในกรุงเทพอาจจะแพงกว่าแท็กซี่นิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็วันนี้ป้าป่าพามูต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ